สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็วันนี้ก็วิ่งวิ่งกลับมานะคะทะลุไหมฮะวันนี้
ครับ วันนี้หรือครับ ผมว่าเซ็ตไม่ได้สาระนะครับ
ใช่ ค่ะ
เซ็ตให้ดูเส้นเส้นสิบวันนะฮะ
ค่ะอ่ะ ไปดูเซตนะ
นะครับดูที่เส้นสิบวันนะครับ ก็หนึ่งพันห้าร้อยห้าเป็นแนวรับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นมันก็ยังเป็นรายตัวอยู่นะครับจะอยู่ในกลุ่มที่เราพูดไว้นะฮะก็คือ
อืม
กลุ่มน้ำมันก็มีสองตัวปตทสผวอลุ่มยังอยู่ในสองตัวนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขึ้นมา
อืม
ขึ้นมาดีนะฮะปตท
ค่ะ
สามหกหกก็ถือว่าขึ้นมาปิดบทนะครับ
อืม
ปตทสผนะครับแท่งเทียนก็เป็น ขึ้นมาปิดเหลืองนะฮะ
ค่ะ
ปตทสผก็ถือว่ายังอยู่ในแพทเทิร์นของขาขึ้นอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อยู่ในรูปแบบขาขึ้นนะคะ อืม
มองไปง่ายๆนะครับเห็นว่าแท่งเทียน ห้าแท่งเป็นแท่งเขียวเป็นแท่งเขียวสี่แท่งเป็นโดจิหนึ่งแท่งนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นแรงซื้ออยู่
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ โดจิกับแท่งเทียนนะคะ
เห็นเป็นแท่งเทียนไหมฮะวันนี้เป็นแท่งเขียวใช่ไหมครับ
อ่า
วันก่อนเมื่อวานก็แท่งเขียวแสดงว่าเป็นสัญญาณซื้อนะฮะ
อ๋อ
ก็ยังเป็นสัญญาณขาขึ้นอยู่สำหรับสผนะ
ค่ะค่ะ
ก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับหุ้นก็ยังแนะนำเหมือนที่ในห้องสัมมนาเดิมนะฮะ
ค่ะ
ว่าต้อง selective เป็นรายตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ จับตัวให้ถูก
ไม่ต้องเล่นเยอะนะครับไม่ต้องเล่นเยอะ
อ่า
อ่าก็จะมีมีแจ๊สใช่ไหมครับ
แจ๊สที่มาวันนี้ค่ะ
แนะนำมาตลอดนะครับก็
อืม เป็นไง
แนวต้านแปดบาทนะครับ
แต่ปานบาส
ถ้าผ่าน ผ่านแปดบาทไป แปดบาทก็เป็นแนวรับแค่นี้นะ
อืม
ตอนนี้เท่าไหร่อยู่นะครับ
เจ็ดบาทแป๊บ
ก็เจ็ดบาทเก้าสิบก็แนวต้านอยู่ที่แปดบาทนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมีอะไรกันเราก็ไม่รับรู้นะฮะ
อืม
เราดูเทคนิคของเราไปนะครับ
เทคนิคผ่านไม่ผ่านคะ
เทคนิคก็สัญญาณซื้อมันเกิดวันนี้นะครับวอลุ่มมันเข้าวันนี้นะครับ
เอ้าเหรอ เอ้าเหรอ
ตอนต้องซื้อไปซื้อไปแล้วผิดพลาดหรือเปล่าก็คือมันยังไม่ผ่านแปดบาทถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านแปดบาทมันจะทิ้งเป็นสัญญาณซื้อแต่ใครจะซื้อก่อน คือลงไปแล้วใช้ที่ผมบอกว่าเจ็ดบาทสามสิบ เจ็ดบาทสามห้าเป็นแนวรับนะฮะแล้วตอนนี้ก็วิ่งกลับขึ้นมานะครับ
อืม
อาจจะเป็นการ rebound รอบหนึ่งก่อนอะไรบริเวณแถวๆนี้นะครับ
อ๋อ
ก็ rebound ก็น่าจะผ่านแปดบาทขึ้นไปอย่างเงี้ยนะฮะ
rebound อืมแต่
แต่ว่าจะลงอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องตามไปตามเทคนิคนะฮะแต่พอดีวันที่ volume มันมันเข้าวันแรกนะฮะ
ถ้าใครจะเล่น ถ้าใครจะเล่นรอบต้องดูใช่ไหมฮะ ว่าว่ามันจะผ่านไม่ผ่านแบบไหนใช่ไหมคะ
คือใครถือมาสามบาทห้าบาทเนี่ยก็ถือไปจนก็จบแล้วกันนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่รู้จบเท่าไหร่ก็ถือไปเรื่อยๆมันยังไม่มีสัญญาณจบนะฮะ ส่วนถ้าใครเล่นรอบเนี่ยก็อาจจะซื้อมาจากข้างล่างเจ็ดบาทห้าสิบ เจ็ดบาทห้าห้าหรือซื้อพันนี้อะไรเนี่ยนะ ถ้ายังไม่ซื้อวันนี้ก็ต้องซื้อก็เอาไปลุ้นพรุ่งนี้ว่ามันจะผ่านแปดบาทไหมหมายความหมายทางเทคนิคก็คือต้องทำก่อนใช่ไหมครับ
เป็นช่วง rebound นะ
ใช่เป็นช่วง rebound ใช่
rebound ผ่านหรือไม่ผ่าน อ่า
เป็นช่วง rebound
rebound ผ่านไหมคะ
ทางเทคนิคก็บอกว่าทำ A ทำ B เด้งขึ้นไปเนี่ยเป็น B นะครับ ลงมาอีกทีทำ C อะไรเงี้ยนะครับ B ก็สามารถขึ้นไปสิบบาทเหมือนเดิมก็ได้อย่างเงี้ยมันมันมันไม่ได้บอกอะไรนะคุณม่อนนะ
แล้วมันอยู่ในแนวโน้มอะไรคะ
แนวโน้มขึ้นครับ
อ๋อ
แนวโน้มขึ้นเป็นไซด์เวย์ในแนวโน้มขึ้นนะครับผ่านแปดบาทขึ้นไปก็จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นรอบใหม่นะครับ
อืม สำหรับแจ๊สนะ
แต่ถ้าใช้ทฤษฎีของ moving average นะครับ
moving
การปิดสูงกว่า เจ็ดบาทแปดสิบสี่ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้น เริ่มจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้ว
อยู่เหนือเส้นสิบวันแล้วใช่ไหมคะสำหรับราคาแจ๊ส
ใช่เหนือสิบวันแล้วเหนือยี่สิบห้าวันแต่ยี่สิบห้าวันยังอยู่ใต้เส้นสิบวันนะ
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นก็ต้องดึงกลับขึ้นไปก่อนขาขึ้นไม่ขึ้นดีก็ถือเป็นขาขึ้นนะครับ
ต้อง ยังไม่เรียงเส้นนะคะตอนนี้ยี่สิบห้าวันยังยังยังอยู่บนสิบนะ
อ่าใช่แต่จะเรียงก็คือต้องไปยืนเหนือ เจ็ดบาทแปดสิบห้าสักสองวันอะไรเงี้ยถึงจะเรียงนะครับ
อ๋อ ถึงจะเรียงสวยว่าเป็นทางขึ้น
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเราก็ต้องดูจาก
อ่ะ
pattern มาตั้งแต่แท่งเทียนตั้งแต่ volume มาคือมันใช่แล้วไม่ต้องรอแท่งเทียนเรียงหรอกนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเรียงมันก็ไม่ทันแล้วนะ
<laughs> แหมไม่เป็นไรหรอกพี่
อาจจะซื้อไปบางส่วนก่อนอะไร
น่ะเราเรายังไม่ได้เข้าแจ๊สเลยก็เรียนกับพี่ก่อน
เรียนไปก็ดูไปนะ
ค่ะค่ะ
พอซื้อวันนี้มันก็มีความเสี่ยงเราก็ซื้อไปครึ่งนึงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้ามันยืนได้สองสามวันก็ว่าไปนะฮะ
แล้วปัญหาเรื่องข่าวคราว
แต่ถ้าใครไปใครไป เออใครไปหาข่าวข่าวนี่ก็คนละแนวกับเราแล้วนะ
อ๋อคนละแนวฮะ
แนวเราไม่รู้เราก็รู้ว่าเออกับสัปดาห์หน้ามีการ หุ้นที่บริษัทซื้อไปนะครับ จะมาขายที่ตลาดราคาไม่ต่ำกว่าราคาตลาด
จะเอามา
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ถ้าขายไม่ได้แค่สามวันนะสามวันถ้าขายไม่ได้ก็จะเอาไปลดทุนอะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ดูข้อมูลนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นข้อมูลข้อมูลที่ที่ที่ตลาดรับรู้จากตลาดหลักทรัพย์ก็คือมีแค่นี้นะครับ
อืม
ถ้าข่าวมากกว่านี้ที่อยู่ในไลน์เลยนะอันถือว่าอันนั้นไม่ใช่ข่าวนะฮะ อันนั้นถือว่าไม่ใช่ข้อมูลละนะครับเป็นข่าวลวงข่าวอะไรแล้วก็ไม่รู้นี่เราไม่ต้องไปสนใจอย่าไปกระพือกระพือต่อถูกไหมฮะ
อืม
เราก็ดูแค่
ค่ะ
คิดแค่พอว่า เอ๊ะถ้าเขาขายราคานี้นะครับ แล้วมีคนมาซื้อไปหมดเอ๊ะแจ๊สจดกำไรสามบาทนะ พอมันซื้อมาห้าบาทใช่ไหม
ค่ะ อืม
สามบาทมันซื้อไปพันสองร้อยเฮ้ยกำไรสามพันหกร้อยล้านเลยจ่ายปันผลได้เท่าไหร่วะอะไรเงี้ยนะ ก็ก็คิดแนวนี้คิดแนวนี้นะคิดแนวที่เป็นประโยชน์กับตัวนะฮะเป็นผู้ถือหุ้นอยู่
อืม
แต่ถ้าไม่ขายขายไม่หมดเลยนะครับ ขายไม่หมด ก็เอามาลดทุนลดทุนก็ทำให้แจ๊สกำไรต่อหุ้นเพิ่มอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
หุ้นในกระดาษก็จะเหลือแค่
จริง
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถึงแม้ว่าจะขายออกมาในกระดานราคาก็ไม่ลงหรือเปล่า
ก็แค่นี้ ใครจะขายคุณม่อนเขาซื้อมาเจ็ดบาทยี่สิบแล้วก็จะมาขายให้หุ้นก็ลงไปห้าบาททำไมอ่ะ
ที่ซื้อมาห้าบาทอีกอันหนึ่งอะ
ใช่เราก็ซื้อกันมาสี่บาทเราไม่มีทางแพ้เขาหรอก
<laughs> แหมพี่พี่ซื้อเราไม่ได้ซื้อกับพี่นี่
เอาผมว่าบางคนเล่นมาก็โยนไปโยนมากำไรกำไรมาก็เอามาคิดต้นทุนอย่าคิดว่ากำไรแล้วกำไรเลยอีก
อ้าววันนี้ปิดแล้วเจ็ดบาทเก้าห้าเอาอยู่ไหม
ใช่ไหม ต้องเป็นเป็นไรแนวรับแปดบาทจะไม่ผ่านนี่
โอ้อย่าถามอย่าถามบ่อยแกบอกแล้วอย่าถามบ่อยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เออใช่ เดี๋ยวมีคนมาแซวอีก
เดี๋ยวมีคนมาแซวอีก
ใช่
อ่าอ่า
คือมันมีคนแนะนำแจ๊สในตลาดแหละที่เห็นก็จะมีผมคนเดียวแต่ผมแนะนำมาตลอดนะตั้งแต่แนะนำให้
ค่ะ
short ตอนขาลงไปไปซื้อจับสามบาทสามบาทห้าสิบเนี่ยผมแนะนำตลอดเพราะผมดูพื้นฐานนะว่าตอนแนะนำให้ซื้อสามบาทห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ อืม
พี อี สองนะ ผมไม่ได้มั่วนะ
ค่ะ เออไม่ได้มั่ว <laughs> ย้ำอีกโอเค
พี อี สองหุ้น พีอี
ไม่ได้ว่านะ
สองนะแล้วเราก็รู้ว่าเออหุ้นเขาลงไปเพราะว่าเขาต้องการขายเอาเงินไปประมูล สี่จี แต่แล้วมันประมูลไม่ได้เอ้ามันก็ต้องมาซื้อคืนดิเราก็รู้เกมเราก็ทำตามใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าทุกคนก็กำไรไปนะ
ค่ะ
แต่คนที่ตามเกมไม่ทันนะ มันก็เสียหายนะเพราะหุ้นแจ๊สมันเป็นหุ้นแบบนี้อยู่แล้วอะ
ฮ่า จ้ะ
เคยได้ยินนะครับรถแจ๊สที่ไปชนคนบนทางด่วน
ตายแล้ว
ตกตกทางด่วนโทเวย์
โอ้ยพี่พี่มามาเอาแซดดีกว่าแซดอย่าไปพูดแซดเลยมาหาแซดกันดีกว่า
ถ้าถ้าที่เราบอกเมื่อกลางวันว่ามันเป็นรองนะฮะ
ค่ะ
ตราบใดถ้าไม่หลุด เก้าสามแปดจุดเก้า ลงไปหรือว่า เก้าสามหก ปิดสิ้นวันเนี่ยมันก็ยังเป็นขาลองอยู่นะฮะเพราะนั้นเมื่อเช้ามันย่อลงไปก็ไม่รู้ตรงไหนเราก็ลองก็ไปแล้วก็จบในวัน
แล้วไอ้หลักการของพี่ที่บอกว่าไอ้ไอ้ระบบพี่อะที่บอกว่า
ครับ
ย่อลองตรงไหน
แล้วผมผมบอกว่ามันเป็นลองแต่มีคนไปคิดว่าย่อลองตรงไหนอ่ะย่อมาแล้วลองนะถ้าวันนี้นะ
แล้ว ค่ะ
อ่าวันนี้จะบอกให้วันนี้เนี่ยย่อมาตรงไหนไม่รู้แต่ลองอ่ะ เก้าสี่แปดจุดห้า
เก้าเท่าไหร่นะคะ
เก้าสี่แปดจุดห้า ตอนที่เปิดมาช่วงบ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสองโมงสิบห้า
เก้าสี่แปด ดูอะไรคะ
ก็มันเป็นเทรนด์ก็ดูแท่งเทียนนะ
โอเคค่ะ
คือคือสำคัญว่าต้องดูให้รู้ก่อนว่ามันเทรนอะไร
อืม
ของ time frame อะไร นะ มันก็จะไม่ผิดทาง แล้วก็ดูว่า stop loss อยู่ที่ตรงไหนเออ
เดี๋ยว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 ช้าช้า
stop loss อยู่ที่ตรงไหน
อ่ะค่ะ
stop loss ก็คุณจะเล่นในวันหรือเปล่าล่ะหรือคุณจะเล่นเป็นเป็นรอบ stop loss หรือว่าคุณเป็นเป็นเล่นเป็นเป็นอ่า เล่นเฟรมใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มัน stop loss มันก็ไม่เหมือนกันนะ
ตรงนี้ดูลายชาร์ตได้เลยด้วยเปล่าคะ
คงดูรายช้าจะเป็น stop loss เกิดขึ้นแล้วแหละ
ตรงไหนฮะ เนี่ยนะค่อยๆหยิกพี่นิพนธ์นิดหนึ่งฮะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ
Stop loss ใหญ่อยู่ที่ เก้าสามแปดจุดเจ็ด นะครับ ก็ไม่ถึงว่าถ้าหลุด เก้าสามแปดจุดเจ็ด ไปในครั้งที่สองอ่ะก็จะต้อง short ตามไปเลยนะฮะ นะครับแต่ถ้าเล่นรอบเฉยๆ เก้าสี่หกจุดหก นะครับ เป็น stop loss นะครับ
เดี๋ยวนะคะพี่
stop loss ของ เก้าสี่หกจุดหก ก็เหมือนกันว่า เราก็ดูว่าวันนี้มันปิดที่เท่าไหร่ เก้าห้าหนึ่งจุดเก้า ใช่ไหมครับ แสดงว่า ถ้ามันหลุด เก้าสี่หก จุดหก เนี่ยมันเป็น short against port เพื่อลงไป long ข้างล่างใหม่ไม่ใช่ follow short
ไอ้ ไอ้ยะ
นะครับไม่ใช่ follow short เนี่ยเดี๋ยววันที่
พี่ อ่ะ
วันวันที่สิบแปดจะไปอธิบายให้ฟังแบบนี้เพราะผมคิดว่าบางคนเนี่ยยัง
อ่ะอ่ะ ขอขออีกทีนะขออีกเคลียร์วันที่แปด
ยังใช้ไม่เป็น เก้าสี่หกจุดหกเนี่ยเป็น
ฉันไม่แน่ใจว่า
short against port นะฮะ
ค่ะอ่ะวันที่
แต่ถ้าเพิ่ม เก้าสามแปดจุดเจ็ด อันนี้เป็น follow short แต่ต้องต้องครั้งที่สองไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไร
<laughs> สิริเอาถ้างั้นฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไรวันที่สิบแปดนะคะ
เอาว่าแท่งเทียนบอกว่า แท่งเทียนบอกว่าอย่าถือ short สรุปเป็นอย่างนั้น
วันที่สิบ
การเทรดบอกว่าถึงแม้มันขึ้นมาสูง indicator บอกว่าสูงแล้วแต่ยังสูงไม่สุดนะ บอกว่าอย่าถือ short
ฉันไม่แน่ใจว่า
อย่าง อย่างลากไปได้อีกไกล
โอเคพี่คะ
ครับ
ฉันไม่แน่ใจว่าคุณพูดอะไรวันที่สิบแปดพูดให้ชัดนะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะ ขออีกทีนะคะพี่วันที่สิบแปดนะคะ
อ่าอย่างเงี้ยมันจะพูดให้ชัดได้ยังไงชัดถ้าคุณเข้าไปถามไง
ค่ะ
ถ้าถามเนี่ยถ้าคุณม่อนถามเนี่ยผมก็จะบอกได้ไงนะผมถามชัดผมบอกว่าเนี่ย stop loss ที่เก้าแปดจุดเจ็ดเนี่ยถ้าเรานี่มันลงไปมันยังเป็น
ตายละ
long อยู่แถวๆนั้นมันจะไม่หลุดเลยตามระบบนะ
ค่ะ
ระบบมันจะไม่หลุดเลย
ค่ะ อ่ะ
นะครับแต่ถ้ามันลงจากเมื่อวานเนี่ยมันหลุดเลยนะแต่ถ้าลงจากวันนี้มันจะไม่หลุดเลย
ได้ค่ะ ค่ะ เอาละ
นะครับมาแล้วมันขึ้นไปเท่าไหร่อันเนี้ยที่ระบบเราไม่บอก ระบบเราจะไม่บอกว่าขึ้นไปเท่าไหร่นะครับระบบเราจะบอกว่าถ้ามันขึ้นก็ถือ
ค่ะ
long ไปอย่าไปถือ short แล้วเดี๋ยวระบบมันจะบอกเองว่าอ่าตรงนี้คุณต้อง short close ละมันปิดละคุณต้องปิด คุณต้องปิดตรงนี้ละถ้าคุณเล่นรอบนะครับ
วันนั้นไปบอกด้วยนะคะ ว่าระบบมันบอกให้ปิดตรงไหนค่ะ
ให้
<laughs> มันจำไม่ได้ค่ะ
ระบบมันจะบอก มันบอกหน้างานเดี๋ยวมันต้องรู้ระบบตรงหน้างาน ดังนั้นคนมีระบบก็จะสามารถรู้ว่าปิดตรงไหนโดยหน้างานโดยไม่มีใครบอกใครทัน
มีแล้วแต่จำไม่ได้ค่ะ <laughs> จริงๆนะคุณผู้ชมดิฉันจำไม่ได้อ่ะ
อืมบางทีผม
อ่ะสำหรับ อ่ะ
ผมสรุปนะว่าเขาลืมหลักใหญ่
ค่ะ
เวลาเขาเทรดเขาจะไปดูแต่ราคาแล้วก็ดูว่าเฮ้ยฉันจะต้องขาดทุนแล้วฉันปิดก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยเล่นแบบเล่นแบบชาวบ้านอ่ะ
อ๋ออ๋อใช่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  นั่นนั่นแหละมันแหละ
นั่นแหละเล่นแบบชาวบ้านเนี่ยคือคือกลัวยังไม่หลุด stop loss เลย ก็กลัวแล้วกลัวแล้วไปดูเอ้ยขาดทุนสองหมื่นฉันไปก่อนดีกว่าเด้งใส่หน้า
ค่ะ
หมดเลยนะ
ก็กลัวมันขาดทุน
แต่อย่างตอนนี้ผมก็คิดว่ามีคนถอย short อยู่เอาละนะครับผ่านไปอีกอีกสองอีกเดือนหนึ่งอ่ะมันอาจจะถูกก็ได้ที่คุณ
อ่า
short แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
แต่คุณมีสายป่านยาวอ่ะเป็นพันล้านไม่เป็นไรคุณก็ถอย short ไปเรื่อยๆก็ได้ผมคิดว่าคุณก็ชนะนะ ถ้ามันไปพันหนึ่งอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่มันเกือบเกือบแล้วล่ะมันเกือบ
ถูกไหม แต่ระบบอ่ะมันไม่ยอมให้คุณถูกถูกทำอะไรเกินยี่สิบจุดแน่นอน
เอ๊ะ
นะครับ
โอ้ทำไมเอาดิเอานี่
ไม่ไม่มีการขาดทุนเกินยี่สิบจุดนะ
เอาอย่างงี้ ชาวทีเฟกที่ติดแบบม่อนนะฮะวันที่สิบแปดธันวาคมเราก็จะเปิด meeting ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม นะฮะเต็มเหยียดเลยเอาให้เคลียร์กันนะฮะนะสำหรับชาวทีเฟกสี่บวกหนึ่งก็เจอกันนะฮะก็ตอนนี้ก็มีคนจองมาแล้วท่านที่ยังไม่ได้จองนะฮะก็ต้องรีบจองอย่างด่วนนะก็จำนวนห้องมีจำกัดเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่าจองห้องยากมากช่วงปลายปีแต่ว่าอดไม่ได้เนี่ยต้องให้พี่นิพนธ์มาแกะเมื่อกี้ให้นะว่าในส่วนของตัว stop loss ในส่วนของตรงไหนต้องปิดตรงไหนต้องเปิดนะฮะชาวทีเฟกสี่บวกหนึ่งก็จองไว้แล้วก็รีบโทรไปที่เบอร์นะฮะศูนย์
อ่า
แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สองแปดสองสาม นะเราก็มาจัดมาดูกันเพื่อรองรับในส่วนของซีรีส์ H ด้วยนะก็วันรอบนี้เราเป็นพิเศษจริงไอ้ที่ติดติดตรงนี้แหละจะไปเคลียร์กันวันนั้นนะฮะสำหรับท่านที่ตามฟิวเจอร์กันในช่วงที่ผ่านมานะฮะก็มาเคลียร์กันนิดนึง
ผม มาดูตัวอย่างเมื่อวานนะผมก็เออจะไปเว้ยเสียดายค่าสัมมนาจังมาฟังมาแต่เมื่อวานเมื่อวานผมบอกว่า
ค่ะ
เก้าสี่สองจุดสี่ เนี่ยเป็นสัญญาณหลอกนะครับ
ค่ะ
คุณก็ลองไปห้าสัญญานะ
อืม
แล้ววันนี้คุณปิดไปที่เก้าห้าสองคุณได้มาสิบสัญญาใช่ไหม
ค่ะ
คุณได้สองหมื่นแล้วไง ค่าสัมมนายังไม่ถึงครึ่งเลย
อืม
คุณก็ฟังไปทุกวันเนี่ยคุณได้ค่าสัมมนาไปด้วยแล้วคุณทำตามพอถ้าคุณยังไม่เข้าใจเนี่ย
ค่อยๆฟังคุณนิพนธ์นะ
พอผมบอกให้รอตั้งแต่เมื่อวานถูกไหมครับเมื่อเช้าผมก็บอกว่ายังรออยู่อย่าเพิ่งไป short
อืมอืมอืมอ่ะ
ใครรอเมื่อเช้าเก้าสี่หกตอนนี้ปิดไปห้าสัญญานะครับ
อ๋อเนาะ
ห้าสัญญาก็ได้เท่าไหร่ล่ะก็ได้หมื่น
ใช่ใช่พี่นิพนธ์แกเคลียร์ตอนนั้นอ่ะเออ
<laughs> ใช่ผมยังไม่ได้ให้ short เลยนะ
ค่ะ
ผมผมไม่ไม่ไม่สู้กับตลาดนะ คือผมจะไม่สวนตลาดเด็ดขาดเลย
ค่ะเออค่อยๆแกะนะจังหวะ
แล้วตลาดแล้วมันจะขึ้นไปถึงไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ไม่อยากรู้ด้วยพอใช้ระบบแล้วไม่อยากอยากรู้เลยเลยรอมันบอกอย่างเดียวตอนนี้ที่มันบอกเราก็คือว่านะครับ มันกำลัง คนที่ ตอนเนี้ยคนที่ short มาต้อง stop loss มันบอกแค่นั้น
โอ้
ใช่
อืม
คุณ short มาจากไหนไม่รู้แต่ตอนนี้คุณต้อง stop loss แล้วมันอาจจะผิดผิดก็ผิดไม่เป็นไร
ค่ะ
เพราะว่ามันยังไม่ใช่ short
อ่ะ อ่ะ
เพราะมันอาจจะขึ้นไปเก้าร้อยก็ได้ นะเซ็ตอาจจะขึ้นไปพันหกก็ได้
อืมอืม โอ้ยโย
ก่อนพันหกอาจจะลงไปพันพันพันสี่ร้อยห้าสิบก่อนก็ได้อะไรไม่รู้อะแต่มันยังคิดไม่จบ
ค่ะ โอ้
มันบอกแบบนั้นนะ
ค่ะ อืมอืม อ่ะน่าสนใจอ่ะ
ส่วนทองคำระบบก็บอกเหมือนกันบอกว่าให้มันเป็นเด้ง
อ่ะเชิญค่ะ
short อยู่นะฮะ นะครับมันเป็นเด้ง short แถวๆหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเล่นก็ได้มันบอกแบบนั้นนะฮะมันใกล้ๆแล้วก็คือแต่แถวนี้ไม่ใช่ไป follow short นะ
ค่ะ
นะครับ
อืมทองคำไม่ต้องเล่นก็ได้ใช่ไหมฮะ
มันจะไปเล่นทำไมสิบจุดนะวันที่มันเด้งขึ้นไปเราก็นอนหลับอยู่นะ
อ๋อค่ะค่ะ
พอเราตื่นเช้ามาเอามันลงมาอีกแล้ว
อืม
<laughs> มันจะเล่นได้ยังไงแล้วแต่ใครถือ ถือ short มาจากข้างบนอันนี้ในระบบมันบอกว่าเวลาเวลามันเป็นขาลงมาแล้วมันมาเจอ
ค่ะ
doji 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 หลายๆแท่งนะครับมันทองคำแถวที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เนี่ย doji เต็มเลยมันบอกว่าอันเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นแนวรับสำคัญแล้ววิ่งกลับได้
อืม
ในระบบของระบบแท่งเทียนจะบอกเราแบบนั้นนะครับ
อืม อ่ะมีคนแซวพี่ม่อนติดตรงไหนทวนทุกรอบเลยแหมคนพูดได้กันละเซ อืม อ่ะก็ไม่เป็นไรนะสำหรับท่านที่ได้ทางแล้วก็จะดีมากสำหรับฟิวเจอร์นะส่วนท่านติดติดแบบพี่ม่อนก็เจอกันที่สิบแปด
ก็ไปเจอกันนะครับ ไปเจอกันไปคุยกันนะฮะ
ฮะ
ไปกินข้าวกัน
ค่ะค่ะ
นะครับ ไปทบทวนกัน
ฮะ อ่าใช่ใช่เพราะว่ารอบนี้มันยากจริงๆนะ sideway มานานนะฮะแต่จะเกิดอะไรขึ้นวันที่
sideway
สิบแปด ธันวาคมวันอาทิตย์นะฮะเราเราเจอกันเนาะ
ใช่ คือเซียนๆน่ะเขาจะไม่เล่นเลยตอนนี้นะฮะ
อ๋อเขาก็อยู่สบาย
สรุปว่าเขารอ short อ่ะรออีกเมื่อไหร่ไม่รู้ตัว เอช ก็ได้ก็รออ่ะ
ๆอ๋อฮะ
คนที่เล่น frame ใหญ่ๆนะ
ฮะ
แต่ให้เขาไปลองแถวๆนี้ทำสัญญาเนี่ยเขาไม่ลองหรอกนะ
ค่ะ
เพราะเขาเขารู้คุณค่าของเงินนะ
อืมอืมที่ได้มาทั้งปีเก็บไว้ก่อนนะ
ใช่
อย่าเก็บกินทุกวัน
มันจะขึ้นอีกห้าสิบจุดเนี่ยเขาก็ไม่ลองคนที่เขาเล่น frame ใหญ่นะ
ค่ะ
เขารอ short แต่ให้เขาสะสม short แถวนี้เขาไม่สะสมอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังไม่ใช่สัญญาณ short
อ่า ดีดีค่ะพี่ อ่ะ ได้ได้ค่ะ พี่นิพนธ์อ่ะครบถ้วนแล้วนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อืม คนพูด